และแล้วรถโรงเรียนอัจฉริยะก็ประกอบเสร็จสมบูรณ์
ผมชื่อกัปตันปูปู การปกป้องเด็กๆเป็นหน้าที่หนึ่งเดียวของผม แค่กดที่เครื่องหมายปูปู ผมก็จะมาช่วยแก้ไขปัญหา ตั้งแต่นี้ต่อไป ผมจะคอยอยู่เคียงข้างเด็กๆโรงเรียนอนุบาลซันชายฟอเรสต์ปูนปูน
ปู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  ปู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 
สคูบัสร้อยร่าง
ไปโรงเรียนกัน ทุกสิ่งล้วนวิเศษ ในโลกใบนี้ฉันพร้อมปกป้องเธอรถโรงเรียนจะช่วยเหลืออย่างกล้าหาญ หัวหน้าสถานีดับเพลิง เจอคนไม่ดีก็ไม่เป็นไร นายอำเภอไฟ นายเป็นกัปตันผู้กล้าหาญ เป็นกัปตันเรือ เป็นกัปตันสุดเท่ เป็นกัปตันเครื่องบิน เป็นคุณหมอที่แสนใจดี ปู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 รีบมาเร็วไว ได้โปรดมาหาฉันในทันที ความคุ้มครองของเธอตลอดทางเราจะเดินอย่างกล้าหาญ เติบโตอย่างมีความสุข ปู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  ปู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 
ตอนที่สิบเจ็ดท้องของแพนดี้
วันนี้เรามาดูกันว่าพวกปูปูจะเจอกับเรื่องอะไรบ้าง
อรุณสวัสดิ์เด็กๆทุกคน ทุกคนขึ้นรถเถอะปูนปูน
ออกเดินทางแล้ว
ทุกคนเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง
พร้อมแล้ว
สกูบัสปูปูขับขี่อย่างปลอดภัยปูนปูน
อืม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 
แพนดี้สู้สู้แพนดี้สู้สู้
อื ม
กินอิ่มแล้วถึงจะมีแรงเตะฟุตบอลนะแพนดี้เกมแข่งตอนบ่ายต้องพึ่งนายแล้วอะ
อืม อืมฮ่า อืมไม่มีปัญหาโดบี้
เฮ้ยมีเกมแข่งขันเหรอ แล้วแข่งอะไรกันล่ะเด็กๆทั้งหลาย
ปูปูแข่งขันฟุตบอลนะเริ่มตอนบ่ายนี้มีแพนดี้อยู่
อืม อืม
ทีมของเราต้องชนะชัวร์
อืมอืม อย่าโม้โดบี้ทีมรบไดโนเสาร์ไม่เคยแพ้ใคร เอ้ย
เอ๊ะแพนดี้ นายได้ล้างมือก่อนกินขนมหรือเปล่าอ่ะ
อ่า <laughs>
อีกอย่างต้องใช้ชุดจานชามที่ผ่านการอบฆ่าเชื้อโรค ไม่งั้นแบคทีเรียจะวิ่งเข้าท้องของนายได้นะ
รู้แล้วล่ะปูปูครั้งหน้าฉันจะระวังตัว เออ
โรงเรียนอนุบาลซันชาย อรุณสวัสดิ์ครับคุณครูแซนดี้
อรุณสวัสดิ์ปูปู
สกูบัสปูปูมาถึงอย่างปลอดภัยปูนปูน
เย่เย่เราถึงแล้ว
เอ๊ะ อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์จ้าทุกคน
วันนี้ขอให้ทุกคนสนุกสนาน ฉันคิดถึงฟองสบู่ของฉันแล้วสิ งั้นฉันกลับก่อนนะปูนปูน
ขอบคุณมากนะ
ไว้เจอกันใหม่นะเด็กๆ
แล้วเจอกันนะ
เด็กๆจ้าพร้อมเล่นหรือยัง ระวัง
แพนดี้
ฮะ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 ทีมโดบี้กองหน้าผู้ห้าวหาญแพนดี้มาแล้วฮะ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 เฮ้ยฮะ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 เตะอาร์ตยิงโก
ทีมโดบี้หนึ่งแต้ม
ว้าวฉันยิงเข้าประตูแล้วว้าวว้าว
โอ้เย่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 
ลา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 
สุดยอดมากแพนดี้กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
อืมโดบี้ตอนนี้ฉันมีพลังเต็มเปี่ยมเลยทีมเราต้องชนะแน่ ฉันไม่ให้นายผ่านไปหรอกเฮ้ย เฮ้ยย่า ย่า
ว้าว
ดูนั่นไดโนเสาร์ บอลเป็นของฉัน แอปบูนายขวางฉันไม่ได้หรอก แพนดี้ลูกเตะพลังหมี อ้ออ้อ อ้อ
เย้ย
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
แพนดี้นายเป็นไรหรือเปล่า
แพนดี้จ๊ะบาดเจ็บตรงไหนไหมฉุกเฉินไหมจ๊ะ
ท้องท้องไส้ของผมปั่นป่วนสงสัยจะหิวแล้ว ฉันหาของกินก่อนเติมพลังงานจะได้ซัดพวกเขาแตกกระจุย
แพนดี้ก่อนหยิบของกินจะต้องเช็ดมือก่อนนะจ๊ะ
คุณครูแซนดี้ผมเช็ดมือเรียบร้อยแล้วฮะ ตอนนี้มีแรงแล้วเฮ้ย น้อยแน่
ทีมไดโนเสาร์หนึ่งแต้ม
อ๋อ เอาใหม่ เฮ้ย ฮะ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 เฮ้ย อ๋อ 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 เอา ฮะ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  อ๋อ
แพนดี้ นายมีสติหน่อยสิ
อ๋อ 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 ฮะเฮ้ยเฮ้ย เย่เข้าโกลแล้ว
ไม่นะ
จบเกมแข่งขัน ทีมไดโนเสาร์ชนะ
ว้าว
แพนดี้ฝีมือของนายแย่จริงๆเลย
โอ๊
แพนดี้
ย
นายเป็นไรไปอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยฉันปวดท้องจังเลย ปวดเหลือเกิน
แพนดี้เธอเป็นอะไรไปอ่ะ
ผมปวดท้องจังเลยฮะ ปวดจะตายอยู่แล้ว
กดเรียกปูปู ปูปูแพนดี้ปวดท้องหนักเลยเราต้องการความช่วยเหลือ
เข้าใจแล้วสกูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูน
สี่ตัวถังพร้อมใช้เครื่องเปลี่ยนร่างนาโน GOGOBUS ปูปูเปลี่ยนร่างได้
แพนดี้ไม่สบายแล้วต้องรักษาด่วนเราควรเลือกโหมด รถพยาบาล ปูปูแปลงร่าง คุณหมอปูปูปฏิบัติการปูนปูน
แพนดี้ไม่ต้องกลัวนะปูปูกำลังมาแล้ว
ปวดท้อง
คุณหมอปูปูถึงจุดหมายแล้วปูนปูน
คุณหมอปูปูคุณหมอปูปูมาแล้ว
คุณหมอปูปูมาแล้ว
ปูปูแพนดี้ปวดท้องมากเลย
ไม่ต้องกังวลคุณหมอปูปูกู้ภัยด่วนจีปูนปูน
เย้
แพนดี้รีบขึ้นมานอนเร็ว
อืม
แพนดี้ไม่ต้องกลัวคุณหมอปูปูจะรักษาณบัดดลเปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะปูนปูน ลำไส้ของแพนดี้ปั่นป่วนอาจเกิดจากอาหารที่ไม่สะอาด
ฮะ
สถานการณ์ซับซ้อนงั้นฉันจะใช้วิธีการรักษาแบบพิเศษ รังสีฆ่าเชื้อในท้อง อาจมีผลทำให้ง่วงนอนได้แพนดี้เราหลับกันเถอะนะ
อ๋อ อืม เฮ้ยอ้อ ฮะ ว้าว น่องไก่อันใหญ่ใหญ่ ขนมเค้กพุดดิ้งช็อกโกแลต ว้าว อู้ นี่อาณาจักรขนมหวานเหรอ ฮะ
แพนดี้พวกเราอยู่ในท้องของนายนะตอนเนี้ยปูนปูน
ฮะ ท้องของฉันเหรอ
ถูกต้องอาหารที่นายกินหล่นลงมาจากช่องข้างบนและตกสู่ช่องข้างล่างเพื่อย่อย แพนดี้นายกินขนมมากไป
ฮะ อ๋อ
นายเลยปวดท้องยังไงล่ะ เราทำความสะอาดอาหารพวกนี้กันแล้วนายก็จะหายป่วย ขอฉันตรวจดูหน่อยนะ เอ๊ะทางเดินอาหารอุดตันนี่ปุนปุน
ฮะกระดาษห่อช็อกโกแลต
แพนดี้แผ่นกระดาษกินไม่ได้นะเพราะมันไม่ย่อยและทำให้ปวดท้องปุนปุน
อืมอ้อมอ้อมอ้อมอ๋อปูปูฉันไม่ระวังเผลอกินเข้าไปนะ
เออฉันจัดการแผ่นกระดาษเองครั้งหน้าห้ามกินอีกนะ
อืม
แพนดี้ได้เวลาลงมือทำความสะอาดอาหารแล้ว
อืม เฮ้ย ฮ่า เฮ้ย เฮ้ย ฮะเอ๊ะนี่คืออะไรเหรอเป็นของที่ฉันกินลงท้องเหมือนกันเหรอฉันต้องขนย้ายมัน เออ อะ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 
ฮะแพนดี้ อืมแบคทีเรียเพราะกินของสกปรกแบคทีเรียจึงเข้าไปอยู่ในร่างกายปูนปูน
อ้า คุณแบคทีเรียสวัสดีฮะคุณตัวใหญ่จังเลย
ฮะแพนดี้ไม่ต้องกลัวคุณหมอปูปูมาช่วยนายแล้วยาฆ่าเชื้อโรคปูนปูน
<laughs>
แพนดี้ไม่เป็นไรนะ
ฉันไม่เป็นไรสไลเดอร์ยาวสนุกจังเลย
ฮะ
<laughs> อ๋อ อ๋อ
ราชาแบคทีเรียโกรธแล้วแพนดี้ขึ้นรถเร็วเข้าไป ว้าว
ปูปูฉันกำลังเล่นรถโยก ฮ่า
ว้าวฉันจะหาทางหยุดมันเอง
ฮ่า ตื่นเต้นดีจังปูปูเมื่อเช้านายบอกว่าความร้อนฆ่าแบคทีเรียได้นี่
อีกอย่างต้องใช้ชุดจานชามที่ผ่านการอบฆ่าเชื้อโรค โอ้ใช่แล้วลืมได้ยังไงเนี่ยเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะหาเครื่องฆ่าเชื้อความร้อนสูงเครื่องดูดฝุ่นไม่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 สกูตเตอร์ไม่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 รังสีความร้อน หาเจอแล้วฉันนี่ รังสีความร้อน ยิงได้
สำเร็จแล้วปูปูราชาแบคทีเรียโดนเราช็อตตายแล้ว
เฮ้เฮ้ความปลอดภัยของเด็กๆมีผมเป็นผู้ปกป้องปูนปูน
ปูปูขอบคุณนะ
แพนดี้ แพนดี้ แพนดี้
แพนดี้ แพนดี้
แพนดี้
หืมเออเออเย้ฮะ
ฮะ
ฮะอ๋อ
เธอโอเคไหมแพนดี้
ฮะอืมฮะคุณครูแซนดี้ท้องของผมอุ่นสบายไม่ปวดแล้วครับ
เพราะฉันฆ่าเชื้อด้วยรังสีอัลตราไวโอเลตในช่วงความยาวคลื่นที่เหมาะสมจึงสามารถออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อโรคได้น่ะปูนปูน
เฮ้ย ฮะ เมื่อกี้ตอนผมหลับนะ ผมฝันว่าตัวเองกับปูปูตีราชาแบคทีเรียกระเจิงเลย
แพนดี้ต่อไปเวลาทานของอย่ากินเยอะในคราวเดียวกันนะจ๊ะ
อืมและควรหมั่นล้างมือปูนปูน
อืมฉันจะไม่ให้ราชาแบคทีเรียโผล่ในท้องของฉันอีกแล้วล่ะ
สถานีเกล็ดความรู้เฮ้เฮ้
เด็กๆทุกคนจ๊ะในชีวิตประจำวันของเราควรใส่ใจสุขอนามัยไม่งั้นจะถูกราชาแบคทีเรียโจมตีเอาได้นะ
คุณครูแซนดี้ครับ
หืม
เราจะป้องกันไม่ให้ราชาแบคทีเรียโจมตีได้ยังไงครับ
ควรหมั่นล้างมือหมั่นเปลี่ยนชุดรักษาความสะอาดอยู่เสมอจ้ะ
เข้าใจแล้วถ้าเรามีสุขอนามัยที่ดีก็ไม่ต้องกลัวราชาแบคทีเรียแล้วปุนปูน
อืม วันนี้หมดเวลาอีกแล้วละจ้ะลาก่อนนะจ๊ะเด็กๆลาก่อนนะทุกคน
ลาก่อนจ้า
ไปโรงเรียนด้วยกันโลกข้างหน้าใบใหญ่กำลังคอยเธออยู่ วิ่งโลดเต้นยังมีความสุขทุกวันทุกปัญหาที่เจอทั้งหมดหายไป อยู่ที่นี่ ฉันอยู่นี่ทุกคนอย่าตกใจ รีบไปทันใด รีบมาในทันทีพวกเราปลอดภัยเพราะมีเธอคอยคุ้มครองหนทางข้างหน้าไม่เคยหวั่น